มามาเพื่อนๆ วันนี้ป้าผัดสปาเกตตี้ ผัดแบบไทยๆนี่แหละ กำลังร้อนๆอยู่เลย กินด้วยกัน ผัดใส่ พริกหยวก แล้วก็ ใส่หมู แล้วก็ ใส่ผัก เออใส่ต้นหอมด้วย คือมีอะไรก็ใส่อะ อร่อยนะ แต่ว่าผัดเยอะมากเลยจะกินหมดไหมเนี่ย วันนี้อยู่บ้าน อยู่บ้านที่เวสบี้ หิมะข้างนอกอะ สูงมากเลย เพราะว่า เออแล้วหนาวด้วยนะ เมื่อกี้ลองเปิดประตูไปส่องๆดู <laughs> หนาวมากเลย หิมะสูง หิมะมันตกมาเพิ่ม ป้าเพิ่งกลับมาจากเมืองเออบรัสเกไรโฟส เออก็เมื่อคืนนี้กลับมาถึง ห้าโมงเย็นเมื่อวาน ห้าโมงเย็นแล้วก็ เขาเจาะทางเข้าบ้านนะนิดเดียวเอง เดี๋ยวว่างๆป้าว่าทำความสะอาดบ้านเสร็จเดี๋ยวจะออกไปเจาะเพิ่มหน่อย กินด้วยกัน